แต่ให้ชุมชนตัดสินใจไง
ต้นมันสัตว์มีมะละกอเหรอ
มัน
อ๋อเหรอ
เออนี่กูก็เล่น
อืม
การ
สุพรรณก็
อยู่เมื่อกี้ไง
ในการตรวจสอบ
จริงเหรอ นึกว่ามะละกอ
เออ
เรื่องผล
มะละกอ
ประโยชน์
มะละกอปลูกติดอย่างเงี้ยไม่มีขึ้น
ต่อไปคนจะต้องจ่าย
มะละกอลำต้นแบบนี้เหรอนี่ลำต้นเล็ก
จ่ายเงินให้กับชุมชน
มะมะละกอ
เปลือกมันยังไม่โตไงมันแบบมัน
ดีกว่าเราไม่
บ้า
จะโต
ทำเลยปิดปิดไม่ได้อะ
จริงเหรอมีนาละ มีรูปนาละ
มะละกอต้องปลูก
มีรูป
อย่างน้อยต่อ
ห่าง
ไร่ละ
ไป
กันด้วย
อืม
เพราะว่ารากมันยาวมะละกอ
เราต้องมีส่วนแบ่งแล้ว
เพิ่งรู้ว่าเป็นมันนะเนี่ย
คือรูปการอย่างนี้น่าสนใจครับ
ไงถ้ามึงอยากกินมันใช่ไหมมึงก็ขุดดินใช่ไหม
เราก็เก็บด้านถ่ายไหมด้านมันไม่เนียน
อ่าเดี๋ยว
เนี่ย
แล้ว
จะบังคับยังไง
ได้
แล้วในนั้นมันจะมีมันกี่หัว
มันเป็นสัญญาประชาคม
ไม่รู้แม่ง
ประมาณสามสี่
โดย
บ้านแม่คุณส้ม
มีหน่วยงานเข้ามารับรับรอง
แล้วศาลปกครองเคยถ้าเรื่อง
แล้วเนี่ย
อันนี้
ศาลปกครอง
อันนี้ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แต่ว่าเป็นความเป็นข้อตกลงระหว่างกัน
ลูกหญ้า
โอ้ย
โอ้
ไปเล่นตรงนู้นนะตูนนะ
เป็นที่เขาเก็บไว้ทำผล
ตรงคุณส่งก็ลงเลย
มาดูเดียว
ยูคาลิปตัสพี่น้ำผึ้ง
เขาตัด ตัด
น้ำมนต์
เขาตัดเขาตัดไปแล้วไง
แทบแก้ไม่ทันเลย
ตัดไปแล้วเหลือตอเดียวไม่ได้
ตกใจชื่อตัวเอง ชื่อหวานเกิน หน้าตายิ่งให้อยู่
ที่เขาตัดไปแล้ว แล้วมันแตก ก็ยังใช้อยู่
นี่เกิดมาผี